นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ สิ้นสุดการรอคอยเสียทีสำหรับซุปเปอร์คาร์ค่ายตาดาวจากประเทศเยอรมนี ล่าสุดไปเปิดผ้าคลุมเผยโฉมอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Mercedes-Benz AMG GT Black Series ซุปเปอร์คาร์ที่แรงที่สุดในตระกูล เอ เอ็ม จี Mercedes-AMG GT Black Series เป็นรถสปอร์ตที่ได้รับการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จากตัวแข่งในสนามมาอย่างเต็มเปี่ยม โดยขุมพลังความแรงของ Mercedes-AMG GT Black Series มากับเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ ที่มากับระบบข้อเหวี่ยงแบบ Flat Plane พร้อมกับตัวติดตั้งในส่วนเพลาลูกเบี้ยวใหม่ ชุดท่อไอเสียใหม่ทั้งชุด รวมถึงติดตั้งระบบไดซัมส่งผลให้รีดกำลังแรงม้าลงพื้น ได้มากถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัว มาพร้อมกับแรงบิดที่มากถึง แปดร้อย นิวตันเมตร นอกจากนั้นยังได้ทำการปรับปรุงในส่วนของจุระเบิด และคอมเพรสเซอร์เทอร์โบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขุมพลังของเจ้า Mercedes-AMG GT Black Series ถูกส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ Dual Clutch แบบ เจ็ด สปีด ที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้รองรับแรงบิดที่มากถึง แปดร้อย นิวตันเมตร โดยส่งกำลังไปยังคู่ล้อหน้า ส่งผลให้มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ในเวลา สามจุดสอง วินาที ส่วนความเร็วจาก ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตร น้อยกว่า เก้า วินาที ส่วน top speed นั้นอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเรื่องของระบบช่วงล่าง Mercedes-AMG GT Black Series จะเป็นเหมือนกับในรุ่น AMG จี ที อาร์ ที่เป็นระบบกันสะเทือนและระบบช่วงล่างแบบ Coil Over แบบปรับได้ รวมทั้งเหล็กกันโคลงและแคมเบอร์ที่ปรับได้เช่นกัน นอกจากนั้นยังได้ปรับลดน้ำหนัก โดยได้ปรับเปลี่ยนติดตั้งวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ในหลาย ๆ จุด ส่วนระบบเบรกของ Mercedes-AMG GT Black Series จะมากับจานเบรกแบบเซรามิกที่มีความแข็งแรง และมีประสิทธิภาพสูง รองรับการใช้งานแบบหนัก ๆ อีกทั้งยังทนความร้อนได้สูงสุดในทุกรูปแบบ และยังมีน้ำหนักที่เบาอีกด้วย ในส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของ Mercedes-AMG จี ที Black Series ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวแข่งของทางค่ายอย่าง เอ เอ็ม จี จี ที สาม และ เอ เอ็ม จี จี ที สี่ เริ่มจากกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ ลิ้นหน้าที่ปรับองศาได้ ฝากระโปรงหน้าเจาะเพิ่มช่องลมขนาดใหญ่ ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อเพิ่มอากาศเข้าสู่ห้องเครื่อง โดยถึงล้อซุ้มหน้าที่เพิ่มช่องระบายอากาศเพื่อระบายความร้อนจากเบรก เสริมความสปอร์ตด้วยสเกิร์ตข้างที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเช่นกัน ในส่วนหลังคาก็ติดตั้งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถ ภายในห้องโดยสารยังคงต่อยอดแรงบันดาลใจจากรถแข่ง มีอุปกรณ์มาตรฐานที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการขับรถให้สุดขีดได้มากยิ่งขึ้น เบาะนั่งแบบ เอ เอ็ม จี Sport Bucket Seat โครงคาร์บอนไฟเบอร์ที่หุ้มด้วยหนังแนปป้า เสริมความร้อนแรงด้วยการเดินด้ายสีส้มที่ตัวเบาะนั่ง พร้อมกับตกแต่งตัวคาร์บอนไฟเบอร์สีดำด้านในส่วนต่างๆ รวมถึงในส่วนแผงประตู คอนโซลจะเสริมความหรูหราด้วยการหุ้มหนังแนปป้าทั้งหมด ในส่วนไฮไลท์อื่นๆนั้น พวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel ตกแต่งด้วย Dynamic Microfiber หุ้มด้วยหนังและแผงประตูที่มีน้ำหนักเบา มาพร้อมกับด้ามจับแบบดึงที่ทำจากหนัง นอกจากนี้ยังมี เอ เอ็ม จี Traction Control ที่สามารถเลือกปรับได้มากถึง เก้า ระดับด้วยกัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ Mercedes-AMG จี ที สาม ด้านราคาของ Mercedes-AMG จี ที Black Series ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ที่แน่ๆ ราคาคงจะไม่เบาอย่างแน่นอน คงต้องไต่ไปในระดับซูเปอร์คาร์ที่อยู่ในคลาสเดียวกัน แต่เหล่าสาวกที่หลงรักแบรนด์ตราดาวกับความแรงระดับนี้ คงจะไม่พลาดกับการเป็นเจ้าของอย่างแน่นอน